สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้ก็มาในเมนูแกงอีสานค่ะ แกงอีสานวันนี้วัตถุดิบเด่นๆเลยก็คือหยวกกล้วยค่ะ แกงหยวกกล้วยใส่กระดูกอ่อนค่ะ แล้วก็เป็นแกงที่หอมปลาร้านัวๆวันนี้จะทำง่ายหรือว่าจะทำยาก จะทำอะไรบ้างวัตถุดิบมีอะไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องมีอะไรบ้าง มีหอมแดงวันนี้ใช้อยู่5หัว มีตะไคร้ใช้1ต้นหั่นซอยไว้ แล้วก็มีเป็นพริกแดงจินดา จินดาเขียว แล้วก็จินดาแดงค่ะ อยู่ในปริมาณที่เท่าๆกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวก็ได้ หรือว่าข้าวสวยข้าวสารนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณสัก15นาทีค่ะ ต่อไปค่ะใช้เป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศใช้เป็นมะเขือเทศสีดา วันนี้ใช้อยู่ที่ประมาณ 4-5 ลูกค่ะ ต่อไปก็คือหยวกกล้วย หยวกกล้วยแอดมินซื้อมาอยู่ที่3ท่อนแบบนี้นะคะ ใช้อยู่ที่2ท่อน หั่นมาเรียบร้อยแล้วก็หั่นมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แต่อีกท่อนหนึ่งก็คือจะเก็บไว้ จะเอาไว้ทำคลิปอื่นค่ะ ต่อไปค่ะ ก็เราก็จะมาแช่น้ำ แช่น้ำใช้2อย่าง ใส่น้ำมะนาวลงไปกับใส่เกลือลงไป เกลือก็อยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปแช่ แช่เพื่ออะไร แช่เพื่อที่จะไม่ให้หยวกของเราเวลาแกงออกมาแล้วดำ หรือว่าดำก็ดำน้อยที่สุดค่ะ มาดูขั้นตอนในส่วนของการตำเครื่องค่ะ อย่างแรกเลยใส่ข้าวเบือลงไป วันนี้ข้าวเบือแอดมินใช้อยู่ที่ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ จะใช้เป็นข้าวสารนะ ไม่ได้ใช้ข้าวเหนียว ต่อไปค่ะก็ใส่เครื่องทั้ง3อย่างลงไป ขั้นตอนนี้ก็จะตำให้ทั้ง3อย่างละเอียดค่ะ ข้าวเบือใช้เป็นข้าวเหนียวก็ได้ หรือว่าใช้เป็นข้าวสวยข้าวเจ้าก็ได้ แต่ต้องเป็นข้าวสารนะ ตำมาเรื่อยๆค่ะ จนทั้งหมดละเอียดกัน แอดมินก็จะเอาที่ประมาณนี้นะคะสำหรับความละเอียดค่ะ ต่อไปมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือใบแมงลักหรือว่าผักอีตูค่ะ แอดมินก็เด็ดแล้วก็ล้างน้ำไว้นะคะ ผักนี้จะต้องใส่ค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือกระดูกอ่อน เพื่อนๆจะใช้เป็นหมูชิ้นก็ได้ หรือว่าซี่โครงก็ได้ หรือว่าจะเป็นเนื้อไก่ก็ได้ เครื่องในไก่ก็ได้ เนื้อวัวก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ใช้อยู่ที่ 400 กรัม แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะหั่นบางๆหน่อยนะคะ ในส่วนของกระดูกอ่อนจะได้เคี้ยวได้ง่ายค่ะ ต่อไปค่ะ มาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ จากนั้นก็ใส่เครื่องลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กระดูกอ่อนลงไป จากนั้นก็จะใช้เป็นน้ำล้างครกด้วยนะคะ เพราะว่าครกเมื่อกี้เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ลงไป แล้วก็ติดแก๊สติดไฟเลยค่ะ จากนั้นแอดมินจะคั่วเครื่องกับซี่โครงหมูหรือว่ากระดูกอ่อนนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ สักพักหนึ่งให้เขามีความหอมค่ะ และเดี๋ยวให้เราเตรียมเป็นน้ำล้างครกไว้นะคะ เพราะว่าน้ำล้างครกเนี่ยมันจะมีในส่วนของเครื่องติดด้วย เราก็จะเอาน้ำใส่ลงไป แล้วก็จะได้มีเครื่องที่เหลืออยู่นะคะ ทิ้งไปก็จะเสียดายค่ะ ส่วนไฟที่ใช้แอดมินใช้เป็นไฟแรงเลยนะ แล้วก็จะต้มไปเรื่อยๆจนกว่ากระดูกหมูจะสุกนะ เดี๋ยวให้เราเตรียมเป็นฝาหม้อด้วยเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปิดฝาหม้อไว้ จากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ก็เปิดฝาหม้อมา เปิดฝาหม้อแล้วน้ำแกงก็เดือด จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศเนี่ยจะทำให้รสชาติแกงมีความเปรี้ยวอ่อนๆนะคะ และเดี๋ยวแอดมินจะขอเปลี่ยนเป็นกระทะนะคะ กระทะที่ใหญ่กว่านี้ เพราะว่าหันไปมองในส่วนของหยวกกล้วยแล้วมันเยอะจนเกินไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ สักพักหนึ่งนะ ประมาณสัก5นาทีค่ะ เปิดฝาหม้อขึ้นมาน้ำเดือดจัดๆ พอน้ำเดือดจัดๆเนี่ย จังหวะนี้ใส่หยวกกล้วยลงไปค่ะ ทุกอย่างจะสัมพันธ์กันนะคะ แช่น้ำมะนาว แล้วก็แช่เกลือ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำแกงที่เดือดจัดๆ ก็จะทำให้หยวกกล้วยดำน้อยนะคะ หรือว่าไม่ดำเลยค่ะ หรือว่าอาจจะดำเป็นบางชิ้นนะคะ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะ จากนั้นก็ให้รีบคนเลย แล้วก็ดูด้วยค่ะว่าเป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากหยวกกล้วยเนี่ยต้องคายออกมา เดี๋ยวก็จะมีน้ำเพิ่มมากขึ้นค่ะ ปิดฝาหม้อ แล้วก็รอจนน้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วหยวกกล้วยนะคะ สุกแล้วค่ะ แล้วก็เปิดฝาหม้อขึ้นมา เราจะปรุงรสชาติ ด้วยน้ำปลาร้าที่เราซื้อมาเป็นขวดๆนะคะ ปรุงสำเร็จมาแล้ว แล้วก็น้ำปลาจะไม่ใส่ เพราะว่าเราใช้ความเค็มจากน้ำปลาร้าแล้วค่ะ น้ำตาลไม่ใส่ ส่วนใครชอบความนัวของผงชูรสนะคะ ก็ใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นก็จะต้องชิมนะคะว่าความนัวของปลาร้าพอไหม ต้องใส่เพิ่มไหม ก็ปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ จากนั้นก็ตั้งแกงไปเรื่อยๆค่ะ จนแกงเดือดจัดๆนะคะ จนเดือดพล่านเลย ก็ให้เราเตรียมเป็นใบอีตู่หรือว่าใบแมงลักไว้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ คนสักเล็กน้อยค่ะ ให้พอใบอีตูสลดลงไปแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะใส่เป็นใบชะอมก็ได้ หรือว่าจะเป็น ใบชะพูก็ได้นะคะ แต่แอดมินว่าใบอีตูหรือว่าใบแมงลักเข้าสุดค่ะ และตอนนี้แกงของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงหยวกกล้วยแกงแบบอีสานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ